ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมือง วันนี้มาสรุปประเด็นในรอบสัปดาห์นะครับ เป็นสัปดาห์แห่งความ สูญเสีย นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีนักกิจกรรมเสียชีวิต จากเหตุการณ์ทางการเมืองจากการ อดอาหารนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยในหลากหลายประเด็นกับทางด้านของอาจารย์สุขุม นวลสกุลทั้งประเด็นที่ผมพูดในช่วงต้นรายการรวมไปถึงอีกมากมายหลายเรื่องที่เราจะต้องมาต่อยอดทางความคิดกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับมองยังไงบ้างกับการเสียชีวิตของคุณ บุ้ง
คือเศร้าใจอ่ะ
อืมทุกคนเศร้าใจหมด
เศร้าใจที่ว่าต้องเสียชีวิตหนึ่ง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นชีวิตที่เราเห็น
ครับ
ว่าเป็นคนที่ยึดอุดมการณ์
ครับ
เสียจนกระทั่ง เสียชีวิต
ครับ
นะซึ่งเป็นเรื่องถ้าจะว่าไปก็เป็นคนซึ่ง น่าสรรเสริญนะนะแต่ว่า
ครับ
ในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ย
ครับ
เท่าที่ติดตามเนี่ยไม่เคยมีใครอดข้าวถึงตายนะ
อืม
การอดข้าวเป็นเพียงวิธีเรียกร้องความสนใจ
ครับ
นะ จนได้ถึงระดับหนึ่ง
อืม
นะก็ต้องเปลี่ยนไปอย่างอื่น
ครับ
เพราะการอดข้าวถ้าไปตลอดมันจุดหมายมันถึงที่ว่าเนี่ยนะ
อืม
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยนะ มันก็เหมือนกับการอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย
ครับ
เนื่องจาก น้องเนี่ย หรือหลานนะเอาอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ทำสิ่งที่เธอคิดว่าเธอไม่ผิด
ครับ
มันเป็นสิทธิ์เป็นเสรีภาพ ที่จะแสดงออกในการยึดมั่น
ครับ
นะ ในการที่ว่ามีความเห็น แกว่าสิ่งที่แกทำไปก็คือการแสดงความเห็นต่างทางการเมือง
ครับ
ในขณะที่กฎหมายเนี่ย นะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันยอมรับว่าสิ่งนี้เป็นความผิด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อถูกจับในเรื่องนี้ ซ้ำเนี่ย หลังจากที่ให้ประกันไปแล้วเนี่ย
ครับ
ปกติเวลาประกันมันจะมีเงื่อนไขนะ
ว่าห้ามทำนู่นทำนี่ของคุณบุ้งก็คือห้ามชุมนุมห้ามก่อความไม่สงบ
อ่าห้ามทำเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่นี้ บุ้งเขากลับคิดว่าสิ่งที่ห้ามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำได้
กับ
เขาก็ทำอีก
เป็นสิ่งที่ผิดหลักการเขา
อ่าปิดอุดมการณ์เขา
อืม ครับ
ก็ ทำอีกตรงนี้นะเพราะนั้นตรงนี้ผมว่าไม่มีอะไร
อือฮึ
ที่จะดีไปกว่าสิ่งที่กำลังพยายามทำกันอยู่ก็คือ การเร่งเรื่องนี้ให้เร็วขึ้น การวินิจฉัยต่อพฤติกรรมต่างๆที่ เกี่ยวกับความแสดงความเห็นต่างทางการเมือง
ครับ
ซึ่งคนที่ทำคิดว่าตัวเองไม่ผิดเนี่ย
อืม
ก็ ศาลตัดสินมาตรฐานอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้นะ
ครับ
อ่าทีนี้ก่อนหน้าเลือกตั้ง รู้สึกมีหลายพรรคการเมือง
ครับ
ที่บอกว่าจะต้องอ่าคล้ายๆปรับปรุง
ให้สิทธิประกันตัวกับนักโทษการเมือง
อ่าหรือว่าดู
ให้เสรีภาพสิทธิมนุษยชนนักการเมืองในที่คุมขังมากมาย
อ่า อ่าเช่น
หลายคนพูดเรื่องนี้
ปล่อยปล่อย เพราะ ถ้ายังตัดสินไม่ถึงที่สุด
ต้องให้ประกันนะ
อ่า
เออ
เพราะนั้นเร่งคดีเหล่านี้ให้เร็วขึ้นได้ไหม เพื่อจะได้มีคำวินิจฉัยของ ศาลเป็นบรรทัดฐานว่าจับขังไว้หรือเปล่าอะไรตรงนี้นั่นอย่างนึง
ครับ
นะแต่ว่า เท่าที่ผมติดตามนะ มีคนเสนอความเห็นที่ผมคิดว่า น่าจะเอามาพิจารณาดู
ครับ
นะ ตัวอย่างเช่น คุณจตุพร
อืม
เสนอความเห็นนะจากตัวอย่างเดิมนะ
ครับ
ท่านบอกว่าการนิรโทษกรรมเนี่ย เมื่อครั้งที่มันมีการ กบฏเกิดขึ้นในประเทศไทย สมัยคุณเปรมเนี่ย
ครับ
นะเช่น กบฏมีนาสองหกเป็นต้นอย่างเงี้ย เขาใช้พระราชกำหนดนะฮะ
ครับ
ในการที่จะนิรโทษกรรม หมายความว่าเมื่อรัฐบาลเห็นว่าเป็นกฎหมาย ที่ประชาชนส่วนใหญ่น่าจะเอาด้วย
ครับ
เป็นกฎหมายที่คิดว่าสสเล่นด้วย ก็ใส่ พระราชกำหนดไปเลยแล้วมาขออนุมัติต่อ
อืม ครับ
สภาผู้แทน
เอาให้เร็วไปเลย
ไปเร็วไปเลยนะนั่นอย่าง
เออ ครับ
และอีกท่านหนึ่งก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกล
ครับ
ท่านบอกเออรัฐบาลเนี่ย มีอัยการมี ตำรวจเนี่ย เป็นเครื่องมือในทางความยุติธรรม
ครับ
ก็ให้สององค์กรเนี้ย ผ่อนลงได้ไหม
อืม
เร็วขึ้นได้ไหม
ครับ
นะ
ใช้วิจารณญาณไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
หรือประสานกับทางฝ่าย นิติ อะไรเหล่านี้นะ
อ่าอ่าครับ
นะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมว่า <coughs> มันต้องมันต้องเร็วแล้วมันเนี่ยอย่างเขาบอกกันว่าไอ้
อืม
อะไรนะไอ้ที่ตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณา
ครับ
ออกกฎหมายนิรโทษออกเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย หวังว่าจะเข้าที่ประชุมในสภา ชุด ครั้งต่อไปเนี่ยไอ้หมายความว่าครั้งสมัยประชุมหน้าเนี่ย
ครับ
ผมก็ดูว่า ถ้าเป็นไปตามขั้นตอนนั้นมันยังไปไม่ถึงไหนนะ
ครับมันก็ยังช้าอยู่
นะ อ่าเพราะนั้นลองพิจารณา รัฐบาลตัดสินใจไปเลยด้วยไหมเพราะว่าฝ่ายค้านส่วนใหญ่หรือจำนวนไม่น้อยก็เคยหาเสียงว่าเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม
ครับ
ก็ตัดสินใจไปเลย
ดันเข้าไปเลย
รับผิดชอบเข้าไปเลยเป็นพระราชกำหนดไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ต้องทำให้เร็ว
นะ
ในเรื่องนี้
ครับ
นี่ถือว่าเป็นบทเรียนประเทศไทยเลยไหมฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบุ้ง
มันยังมีอีกอ่ะ
ฮะ
มันยังมีอีกในแง่ของ
ในอนาคตจะมีแบบนี้อีกเหรออาจารย์
อ่า ไม่ใช่จะมีแบบนี้อีกจะมีสิ่งที่หลายอย่างที่เขาบอกว่า ไอ้กฎหมายของเรามันไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะ
มันไม่ทันกับหัวจิตหัวใจคนด้วย
อ่าครับ
เออหัวจิตอ่าอ่า
แล้ววันนี้มันมันคนคนละยุคคนละปีพศแล้ว
ครับ
นะผู้ผู้ที่รักษากฎเกณฑ์อะไรต่างๆตรงเนี้ย
เออ ครับ
มันอายุมากขึ้นไม่เหมือนวัยรุ่นใจร้อนนะเป็นคนปฏิบัติ
ฝ่ายปฏิบัติเป็น วัยรุ่น
อ่าฝ่ายปฏิบัติใจร้อน
ใจร้อน พลังคนหนุ่มสาว
ครับ อ่าเข้มแข็ง
เออ
ยึดมั่น
ให้ประสบการณ์อะไรกับกลุ่มการเมืองฝ่ายต่างๆได้บ้างอาจารย์ให้บทเรียนดีกว่ามันมันไม่ใช่ประสบการณ์นะมันคือบทเรียนแล้ว
ก็ไม่ทราบละครับ
ครับ
แต่ว่าต้องยอมรับว่า จากความขัดแย้งอันนี้นำไปสู่ให้เห็นแล้วว่า คนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์มากไปนะ
ครับ
นะ ก็อาจจะมี เนี่ยฮะ สิ่งที่ เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝ่ายที่ใช้กฎหมายฝ่ายที่ ดูแล เรื่อง ไอ้กระบวนการต่างๆเนี่ย ผมว่า ต้องเร็วขึ้นอ่ะ
ครับ
ไม่งั้นไม่ทันเหตุ
อืม
กว่าจะ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ คุณอย่างคุณบุ้งเนี่ย ปรากฏว่าเข้าออกหลายหนแล้วนะ
อืมใช่ครับต้องทำให้เร็วขึ้นนะฮะฝ่ายที่ถือกฎหมาย
ครับ
ก็ต้องเข้าใจฝ่ายที่ก่อการด้วย
อ่า
นะ
แล้วที่สำคัญคือต้องเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของคนด้วย
ครับ เรื่องของคุณบุ้งก็ถือว่าได้ให้แง่คิดให้เอ่อ เอ่อเรียกว่าบทเรียนมากมายให้กับสังคมนะครับถือเป็นความสูญเสียที่ อยากให้เป็นรายสุดท้าย นะฮะกลับมาที่เรื่องของประเด็นทางการเมือง นะครับตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์ครับหลังจากที่
ผมว่าดูไม่รู้นะ ผมว่าดูท่าทีรัฐบาลเนี่ย
ปรับครม.อะไรสะเด็ดน้ำเรียบร้อยคนต้องออกก็ออกไปแล้วคนต้องเข้าก็เข้ามาแล้วทำงานกันประมาณเจ็ดวันเต็มสิบวันเต็มแล้วมองเห็นอะไรบ้างฮะ
ที่มองเห็นก็คือ
ครับ
มองเห็นความสามัคคีเอางี้จะว่าเชียร์รัฐบาลก็
ครับ
ก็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 ใช่แหละ
อืม
เพราะเพราะเราก็ต้องดักสังเกตแบบเนี้ย
ครับ
เอา ที่ผมถามคุณก่อนเห็นภาพวันไปกินข้าวกันที่ร้านเยี่ยมใต้ไหม
แล้วชื่นมื่น
ฮะหัวหน้าพรรคเกือบทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันตรงนี้
แต่เขาบอกว่านั่นไม่ใช่การกินข้าวพรรคร่วมนะ นั่นเป็นการนัดมาทานข้าวเฉยๆไม่ใช่เป็นอีเวนต์ทานข้าวพรรคร่วม
เอ้าในเวลาเดียวกันผมก็มองด้วย
ครับ อืม
โอ้นี่หมายถึงความสามัคคีนะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะระดับ อ่ะคุณธรรมนัส
อืม
นี่แสดงว่า พรรคพลังประชารัฐ
มาแล้ว
อ่าเอา
ภูมิใจไทย
อ่าคุณอนุทิน
อ่าหัวหน้าพรรคไปด้วย
มาไปด้วย
เออ
อ่าตรงนี้
ครับ
รวมทั้งอ่าอะไรนะ ตัวเต็งตัวตึงของพรรคเพื่อไทยหลายคน
ก็ไปอยู่ตรงนั้น
ที่ที่ไปตรงนั้นนะตรงนี้
ครับ
เพราะนั้นมันมันดับไอ้ไอ้ไอ้ความรู้สึกที่ว่าร้าวฉาน
อืม ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้
อ่าที่ว่าเพื่อไทยรู้สึกว่าแหมเหมือนกับไม่เห็นศีรษะพรรคอื่นเลย
เออ ครับครับ
ทำอะไรก็มานะตัวอย่างเช่นดูสิไปตั้งคุณกฤษณะรวมใจสร้างชาติคุณกฤษดาเนี่ย
อืม อืมอืม คุณกฤษณะวิจารณะ
อ่ากลายเป็นเข้าไปอยู่ใน
อ่า
กระทรวงคลังได้ พักเดียวไม่ทันไปมั้ง
ครับ
ลาออกซะแล้ว
อ๋อ
อ่า
มีปัญหาเรื่องแบ่งงาน
อ่าซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเจตนาของ พรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
อ่ะว่า อยากจะดำเนินการเรื่อง
ดิจิตอลวอลเล็ต
เรื่องอ่าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตหรือเรื่อง การเงินการคลังด้วยตัว ของตัวเอง
ครับ
อ่าเพราะว่าเพียงแค่กับธนาคารชาติเนี่ย ก็รู้สึกว่ามีปัญหาตอนนี้ก็หาทางพูดคุยกันให้รู้เรื่องอยู่
ครับ
ซึ่งภาพของการพบกันระหว่างท่านผู้ว่าธนาคารชาติกับ
ท่านใหม่ท่าน
รัฐมนตรีคลังเนี่ย
ท่านใหม่
ก็ดูภาพดี
อ่า ฮะ
นะตรงนี้
ท่านพิชัย ชุนห
อ่า อ่า
วัชระ
อ่าแล้วพอดูในพรรคเอ้าดูในกระทรวงคลังเฮ้ย สี่คนนี่
เพื่อไทยหมด
เพื่อไทยทั้งชุด
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าตอนนั้นตอนนี้จ่ายเมื่อนั้นเมื่อนี้เนี่ย น่าจะมั่นใจได้
เริ่มชัวร์แล้ว
อ่าเริ่มมองดูชัวร์ตรงนี้นะ
อ่า ชัวร์จริงเปล่าอาจารย์
เพราะนั้น อะไรนะ
<laughs> มันชิงหรือเปล่า
อ่า
เพราะหลายครั้งหลายหนก็เพื่อไทยยกแผงจนถึงเวลาทำจริง เอ้ามีคนมาดึง
ต้องยอมรับเหมือนเหมือนกันว่า
ครับ
เพื่อไทยมันแผลเก่าเยอะ
เออ
นะผู้แผลเก่าเยอะเนี่ยพอโดนทักมันต้องต้องหยุดคิดเหมือนกัน
เออ เออ
นะเพราะว่าถ้าว่าไปแล้วเกิดนั่นไป
ครับ
เนี่ย พลาดพลั้งข้างหน้าเนี่ย คนก็จะบอกว่า เคยพลาดแล้วไม่จำอ่ะ
เออ เจ็บไม่จำเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาเพื่อไทยโดนทักแล้วฝืนทำตามเนี่ย
อ่า
มันจะวุ่นวาย
อ่า
มันจะยุ่งยาก
ภายหลังมันเกิดกลายเป็นปัญหา
เออ เออ
ทำให้พรรคเสียหายเอง
ใช่ใช่
อ่าหรือไม่ก็บุคคลบางคนต้องต้อง
ครับ
เสียหายไป
อ่ะ ย้อนพูดเรื่องเก่า อาจารย์นิดนึง ทำไมอยู่ดีๆคุณภูมิธรรมมามุ่งเน้นอะไรเรื่องข้าวที่อยู่ในโกดัง มันหลายปีแล้วนะ จริงๆปล่อยเลยได้ไหมให้มันหายไปเลยเรื่องนี้ ฟื้นขึ้นมาทำไม
หลายคนคิดอย่างคุณ
เออ นั่นน่ะสิ มันจะจบ มันจบไปแล้ว เรื่องนี้มันจบไปแล้ว
คือหลายคือพูดจะไม่เชื่อ
เออ
หลายคนคิดอย่างคุณ
ครับ
นะ
ถ้าไม่พูดขึ้นมาก็จบไปแล้วเออ
ผมด้วยผมด้วย มันก็ต้องมีเหตุนี่
เออนั่นน่ะสิฮะเขาเขาคิดอะไรอยู่
เอาถ้าผมพูดถึงมาคุณจะงักไหม
ครับ
ผมเอ่ยชื่อนะฟังให้ดีนะ
เออ
ยิ่งลักษณ์
เออครับ
ยิ่งลักษณ์เป็นจำเลยในเรื่องนี้
ครับ
กำลังเคลียร์เรื่องนี้อยู่
แต่ว่าคดีต่างๆมันก็ไปในจุดที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นบวกนี่ คดีนี้ผ่านไปแล้วก็ยกฟ้องไป
แล้วถ้าขายได้เป็นบวกอีกไหม
ก็ก็บวกแต่มัน
อยากให้บวกมากกว่านี้ไง
มันจะได้คุ้มเสียเหรออาจารย์
คิดทางเขาเขาคิดว่าได้
เออ
คือถ้าเกิดขายได้เงินขึ้นมาจากตรงนั้นเป็นก้อนเป็นกำ
ครับ
ไม่ใช่ขายเป็นอะไร
เออ
เป็นอาหาร ขอโทษนะ
อาหารอาหารสัตว์
อาหารสัตว์ไปแล้วเนี่ย
อ่าครับ
มันมันก็อาจจะ ดูไม่หนักแน่นในการเอากลับมา
คือต้องการเคลียร์เลยเอาให้คลีน
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เออข้าวก็คลีนคุณยิ่งลักษณ์ก็คลีนด้วยไม่มีด้วย
ความเสียหายก็ไม่เกิด อ่า
เอากันอย่างนั้นเลย
เอากันอย่างนั้นเลย
เออแล้วตอนนี้คิดได้กันหรือยังอาจารย์ว่าควรจะทำไงต่อยังควรจะ
มันถลำมาถึงตอนนี้แล้ว
ฮะ
ตอนนี้กำลังกำลังสาวข้าวสาวน้ำกันอยู่
แล้วสิบห้าน้ำพอไหมอาจารย์ เห็นท่านภูมิธรรมบอกสิบห้าน้ำพอนะ
จะ ไม่รู้ล่ะถ้าลงเก็บถึงสิบปีเนี่ย
<laughs> ครับ
อย่ามาให้ผมลองนะ
มันเป็นเรื่องความรู้สึกแล้วนะ
ครับมันเป็นเรื่องความรู้สึก
เออต่อให้จะบอกว่าเฮ้ยมันยังทานได้นะไอ้ที่ไปลมควันข้าวเดี๋ยวมันจะระเหยเดี๋ยวมันหายไปสามเดือนมันไม่มีตกค้างแต่มันความรู้สึกนะ
บางคนบอกคุณคุณลองคิดถึงพวก ทหารเลย
ครับ
ตอนที่คุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
อืม
เดี๋ยวจะซื้อเลี้ยงทหาร
เออสะดุ้งเหมือนกันนะ
ไม่ใช่สะดุ้งอ่ะบอกว่า
เออ
รัฐมนตรีอยู่ไหนไปที่อื่นเลย
เออนั่นน่ะสิฮะเรื่องนี้ก็เรื่อง
เรื่องนี้อย่าเป็นเอาเอาคนมาเป็นหนูทดลองยาเลย
เออคือตอนนี้ก็ถือว่า ได้อะไรกลับมาเยอะแล้วนะ
อ่าผมสมควรแล้ว
เออทุกคนก็รู้สึกว่าได้อะไรกลับมาเยอะแล้ว
อ่าแล้วในทางการเมืองเนี่ยก็อ่า
ต้องต้องต้อง
กลับได้แล้ว
ต้องพอแล้วมันมันต้องมันต้องพอแล้วต้องต้องต้องพอแล้วนะฮะชั่วโมงนี้อันนี้ก็
อ่า
พูดดึงสติกันหน่อยแล้วกันเพราะเกิดเอามาขายจริงๆเนี่ยเราอาจ
มันจะมีคนรับกรรมที่ต้องกินน่ะ
เนี่ยอาจจะเป็นเราสองคน
ตอนนี้ก็เหลือพรรค
<laughs> แล้วเคลียร์
รวมไทยสร้างชาติอ่ะ
ครับยังมีปัญหาอีกเหรออาจารย์พรรคนี้น่าจะจบแล้วนะ ต้องยอมคุยแล้วนะ
เฮ้ย
เออ
ยังเหลืออีกคนนึง เห็นเปล่ารวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ใครมาเป็นรัฐมนตรีอ่าเห็นไหม
เออ
เพราะว่าลาออกไปแล้วนี่
ใครอาจารย์
ก็ดูว่า มันก็จะได้รู้ว่าใครยังมีอิทธิพลในพรรคไง
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อตอนตั้งรัฐบาลเราเห็นคุณนั่นกลับมาแล้วเห็นไหม คุณสุชาติชมกลิ่น
เออใช่
อ่าตอนนี้ก็ลองดู
กลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้ว
บางคนก็มองอยู่ว่าถ้าบิ๊กตู่ยังมี
อืม
ยังมี อำนาจอยู่นะ
ครับ
เผลอๆเราเห็นอะไรใครนะคุณบุญบุญทนหวังคงชนะใช่ไหม
เออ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 ธนกร
อ่าก็ได้ อ่าธนกรบาง
วังบุญคงชนะ
อ่าผมแหมจำท่านได้นะ
จากโฆษกนะ เออก็พร้อมที่จะ
จากโฆษกเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีด้วย
สำนักนายก
ครับ
ครับอนาคตประตูสำหรับ คุณแดกเนี่ย นักข่าวชอบเรียกพี่แดกเนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่สายลุงตู่
แต่ลุงตู่คือคือดู
เออ
ถ้ามาแสดงว่าลุงตู่ยังยังพูดอะไรได้ในพรรค
เออ ครับคือดูคุณแดกนี่ไม่ได้มองคุณแดกนะมองลุงตู่
มองลุงตู่ฮะ
ยังมีอยู่นะ
อ่า
ยังมี power อยู่นะไม่หลุดไปเลย
ครับ อ่า
อย่างลุงป้อมนี่ถือว่าหลุดไปเลยไหมอาจารย์ ปิ้ว
ลุงป้อมตราบใดที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคก็แสดงว่าท่านยังมีความหวังอยู่เอาแค่นี้
อ่าน้องชายเป็นหัวหน้า
ครับ
น้องชายเป็นหัวหน้าอยู่ท่านก็ยังมีความหวัง
อ่า
เสมอ
ครับ
มาเลือกตั้งสวกันบ้างอาจารย์เห็นมีการออกกฎหมายแล้ว
อ๋อ ก็อย่างว่า
วุ่นวายมากมายเหมือนกันกฎหมงกฎหมายอะไรเยอะไปหมด
ก็เพราะว่า
พูดมากก็ไม่ได้ด้วยเรื่องนี้ <laughs> เดี๋ยวผิด
ไม่ทราบอะครับแต่ว่าคนบอกมันเหมือนกับไม่ใช่การเลือกตั้งอะ
เดี๋ยวจะผิดกฎ อืม
นะเพราะอย่างน้อยต้องอายุสี่สิบก่อน
ก็มันก็ไม่ใช่การเลือกตั้งหรือเปล่าอาจารย์คือมันมีการจ่ายเงินเพื่อให้เข้าไปเลือกกันด้วยเหรอ
ก็นั่นสินะแต่ว่าตอนนี้ไหนๆเขาเขาก็ประกาศแล้วแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ข้อบังคับกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย
เออ ครับ
ก็ พิง รัฐธรรมนูญนะ
ครับ
พิงกฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆตรงนี้นะ
ครับ
อ่าเพราะนั้นตรงนี้ อ่าที่เขาประกาศออกไปเนี่ย ตอนนี้ก็ ไปฟังแล้ว สดับตับฟังจากการวิพากษ์วิจารณ์ในสุดก็ลดไปเรื่องละ
อืม
คือแต่ก่อนเนี่ย คนที่ลงเนี่ย ห้าม เผยแพร่ตัวเอง
ครับ
นะ นี่ก็ไม่ไม่ห้ามแล้วให้เผยแพร่ตัวเองได้
ครับ
นะ แนะนำตัวเองไปกับ อะไรนะ สื่อ อิเล็กทริกทั้งหลายอะไรตรงนี้นะ
เออ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียงเรียกร้องที่หนักแน่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
<coughs> เขาต้องการความโปร่งใส
ครับ
เพราะว่าเลือกเอานี้อาจจะไม่ใช่การเลือกตั้ง เขาให้ตกลงกันเองให้ให้ลงกันเองอะไร นะเพราะนั้นเขาไม่ให้คนเข้าไปสังเกตการ
ครับ อืม
ให้คนดูได้จากภายนอกเท่านั้น
ครับ
ในที่ประชุมในแง่ของการเลือก ก็จะใช้ วงจรปิด สี่มุมห้องให้ให้คนเห็นพฤติกรรม
ครับ
แต่ไม่ให้คนเข้าไปมีส่วนร่วมต่างๆตรงเนี้ย
อืม
ซึ่งคนก็บอกว่ามันขาดความโปร่งใสไป
ครับ
น่าจะเปิดโอกาสให้ สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์ได้ใกล้ชิดอะไรเงี้ย
อืม
ก็รอดูฟังไปเพราะว่าก็ดูดูกกต.ก็ฟังเสียงของ ผู้คนอยู่พอสมควรครับ
เรื่องนี้ก็ก็ต้องจับตาดูนะสวแต่ว่าผมก็ให้เริ่มเห็นความคึกคักแล้วคนนู้นสมัครคนนี้สมัคร
ครับ
เริ่มมีตัวมาให้เห็นกันบ้างแล้วอาจารย์คิดว่า บทสุดท้ายเนี่ยสวกลุ่มไหนขั้วไหนจะ comeback อาจารย์ว่า
ผมว่ามันโอ้นี่โอ้นี้มันยังตั้งตัวไม่ติด
อืมอืม
เพราะ อ่า สวคราวนี้น่าจะหลากหลาย
มีความหลากหลายนะ
อ่ามีความหลากหลาย
ฝั่งซ้ายขวาหาขวา
มากกว่า
ที่ผ่านมา
มากกว่าความจัดการจัดตั้ง
อ่าอ่า
ครับ
ครับก็คือซ้ายหันขวาหันไม่ได้แล้ว
น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ได้เลือกนายกอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องต้องการเอกภาพอะไรขนาดนั้น
ไม่คนเขามองกันเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่ไหม
ครับ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญนี่ต้องได้เสียงของ
อืม ครับ สวหนุน
สวหนึ่งส่วนสาม
เยอะอยู่นะ
อ่าเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
อ่ารอดูความคืบหน้าไปเรื่อย
ว่าจะออกมาเป็นยังไงหน้าตาของสวชุดนี้แต่หน้าตาของการเมืองไทยตอนนี้ก็อยู่ในหมวดของการ
ครับ การเลือกอ่าอ่า
เรียกว่า คือฝ่ายหนึ่งก็อยู่ในอาการโศกเศร้าแหละแต่ในส่วนของรัฐบาล
รัฐบาลนะ
เราก็เห็นความ
อ่ายังแวะกินข้าวคุยกันได้
ชุ่มชื่นหัวใจกลับมาชุ่มชื่นหัวใจนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการงัดแง่งออกมาบ้างส่วนที่เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้เรื่องกัญชาเรื่องนโยบายต่างๆนานาอาจารย์เชื่อว่าสุดท้ายทางออก
ครับ ครับ อ่า ก็ไปกันได้
คือพูดคุยกันได้
อ่าครับ
อ่านะครับ
เป็นรัฐบาลดีกว่าเป็นฝ่ายค้านเอาง่ายๆ
เป็นรัฐบาลก็พูดคุยกันได้นะครับก็นโยบายก็ ไม่ทิ้งน่าจะมีการหารือต่อรองกันไป
ครับ
ดันๆกันไป
ครับ
นะฮะการเมืองไทยมันก็แบบนี้แหละนะ ท่านผู้ชมนะครับมันไม่มีใครได้ทุกอย่างและมันไม่มีใครเสียทุกอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีการสูญเสียนักกิจกรรมท่านหนึ่งก็ขอแสดงความเสียใจ อีกรอบหนึ่งนะครับในรายการนี้โอเคครับท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ การให้ข้อมูลให้ประสบการณ์กับเราในวันนี้ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ